อ่าสวัสดีครับทุกคนนะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชนะครับผมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน อ่ากือเม็งนะครับ ห้าสิบหกหมู่หนึ่งนะครับผมตำบลอาซ่องนะครับอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับผม
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์มันครับ คืออยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของที่นี่มีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ชุมชนเนี่ยได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านคนเดิมเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็คือไม่ให้ของเนี่ยในชุมชนในรั่วไหลออกข้างนอกก็คือมีบรรดาพ่อค้าจากมาเลเซียเนี่ยมากวาดซื้อของโบราณในบ้านเราเนี่ยเยอะ นะครับ ราคาก็ไม่กี่บาท แต่ชาวบ้านมันไม่เห็นคุณค่าของสิ่งของเหล่านี้นะคือ ขายทุกอย่างที่มีเพราะเราว่า เราไม่ใช้แล้วเก็บไว้ทำไมนะลูกหลานก็ไม่เอาแล้วของพวกนี้นะครับ แต่นั้นเราไม่รู้ว่า ในสิ่งนั้นนั้น มีนัยยะอะไรมากมายที่แฝงอยู่ในความเชื่อ ภูมิปัญญาวิถีชีวิตนะครับอุดมคตินะครับที่อยู่แฝงอยู่ในนั้นนะครับแต่เราไม่รู้นะครับ รู้ก็สายเกินไปแล้วนะครับเลยเลย ระดมความคิดกันว่าเราต้องทำพิพิธภัณฑ์ย่อยๆสักที่หนึ่งนะครับ เลยใช้ บ้านของผมเองเป็นสถานที่นะครับ เก็บของพวกนี้นะครับ
ถามอาจารย์ว่าแรงบันดาลใจที่เกิดจากสร้างสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยคืออะไรครับ
หนึ่งต้องมีความชอบอยู่ในตัวแล้วก็ สองนั้นก็คือเราเห็นคุณค่านะเห็นคุณค่าว่า สิ่งนี้มีคุณค่ากับชุมชนเราอยู่ความพอใจนะของแต่ละคนนะก็คือความชอบความงามในสิ่งนี้เนี่ย ต้องมีต้องมีนะครับอย่างนั้นมันไม่เกิดมันเพราะเรามันบางทีเราก็ทำ สิ่งหลายอย่างถ้าเราทำแบบไม่รู้เป้าหมายนะทำไปทำไมนะแต่แรงบันดาลใจเราเนี่ย เราต้องคิดให้เยอะกว่านั้นนะเยอะกว่านั้นว่ากว่าจะได้หม้อสักใบหนึ่งเนี่ย รุ่นเราเนี่ย ทำได้ไหม ไม่ได้นะภูมิปัญญาเนี่ยเสียดายนะ
ผม
เนี่ย
อยากทราบอาจารย์ว่าอาจารย์ที่เปิดชุมชนเนี้ยที่ทำพิพิธภัณฑ์เนี้ยชุมชนได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับอาจารย์
ก็คือ อ่าชุมชนนี้ก็รับประโยชน์มากเลยนะมากเลยก็คือหนึ่ง อ่า ของเหล่านี้นะนะถ้าอยู่กับบ้านแต่ละคนนั้น สักวันหนึ่งบางทีก็สูญหายโดนขโมยไปมั่งนะโดนลูกหลานเอาไปขายแบบอ่าไม่รู้อิโนอิเนนะแล้วก็ พอมา หลังๆเนี่ย ของสิ่งนี้เกิดมีประโยชน์ขึ้นมาเนี่ยเราจากมาจากไหนนะชาวบ้านก็สามารถมายืมใช้ได้ของพิพิธภัณฑ์ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตแล้วพิพิธภัณฑ์บ้านเราเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ของชุมชนเราสามารถว่า มายืมใช้ได้สมมติว่า มีชาวบ้านนี่จะแต่งงานเนี้ย สามารถมายืมกิจกริชจากพิพิธภัณฑ์ได้เอาไปใช้ พวกเครื่องทองเหลืองอะไรพวกพานทองเหลืองอะไรพวกนี้เคี่ยนหมากนะครับเคี่ยนหมากอะไรพวกนี้ ชาวบ้านมีงานจะทำพิธีสุนัตจะขึ้นบ้านใหม่แต่ว่า จะจัดขบวนแห่ต่างๆเนี่ย ในชุมชนงานตาดีการอะไรเนี่ยสามารถจะยืมของในพิพิธภัณฑ์ได้ได้
ต่อไปนี้อาจารย์มีแนวทางในการ ยกระดับในอนาคต ศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ไปในทิศทางไหนบ้าง
นะครับก็คือเราพยายามสร้างเครือข่ายนะครับ ภายนอกเนี่ย เพื่อเชื่อมโยงนะครับกับเรานี่ให้มากที่สุดนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีกี่แห่งนะครับที่เราสามารถ ไปเชื่อมโยง สิ่งเหล่านี้ ให้มัน ต่อยอดแล้วก็คือเนี่ย ที่นี่เรามีการจำหน่ายเรื่องกิจใช่ไหมครับมีจำหน่ายกิจนะครับ แต่ส่วนภาคกลางไม่มี ไม่มีกิจเราก็ไปนำเสนอเรื่องการทำกิจเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กิจการใช้กิจวัตถุประสงค์กิจเนี่ย ของเขาก็มีเรื่องผ้า ของเขานะพวกผ้า ทอมือต่างๆผ้าหมักมัดย้อมต่างๆเนี่ย แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะเรียนรู้สองแล้วก็ใช้โซเชียลต่างๆเนี่ยเหมือนกับน้องมาเนี่ยน้องไปเผยแพร่ไป กระจายให้คนอื่นรู้เนี่ยเราก็ดีใจนะดีใจเป็นส่วนหนึ่งว่าวัตถุประสงค์ของเราอยู่แล้วนะครับให้คนอื่น
ครับหลังจากที่เราได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ และก็แรงบันดาลใจ และก็สิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับในการเปิดศูนย์เรียนรู้แห่งนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะเข้าสู่ไฮไลท์การที่เรามาในครั้งนี้ เราอยากจะให้อาจารย์เนี่ยได้พูดถึงกริชรามัน ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อในพื้นที่อำเภอรามัน ว่ามีความเป็นมายังไง และรูปแบบของกริชมีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตอาจารย์ได้บรรยาย
นะครับ ชื่อว่าดาตุปังนังซาระ ตุปังนังซาระนี่คือผู้บุกเบิกมาสอนการทำกิจอยู่ที่รามันบ้านยะตะปัจจุบันนี้นั่นคือประวัติของท่านก็ยาวนะครับศาสนาอิสลามนั้นก็คือเขา เน้นเรื่อง การห้ามทำรูปเคารพนะครับเราก็ พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งตรงนี้ก็คือจากที่เป็นจมูกสั้นๆก็ดัดแปลงให้มันยาวขึ้น อย่าให้เหมือนรูปธรรมมากนะครับเป็นนามธรรมซะมากกว่านะครับ ก็คือ จากจอนหูที่อยู่บนหูเนี่ยเหมือนกับละครชวานะก็เป็นดัดแปลงเป็นปีกเสีย นะครับผมยาวอยากโศกนะครับถึงก้นเนี่ยก็ดัดแปลงเป็นหางเสียอ่าเนี่ยงอนบนหัวเนี่ยก็คือดัดแปลงจากจากทรงผมเนี่ยมงกุฎเนี่ยทำเป็นงอนเนี่ย จากเขี้ยวสั้นๆเนี่ยเอาเป็นเขี้ยวยาวๆนะครับจมูกยาว ปากเสยะเห็นไรฟัน นะครับ ชื่อสกุลของใบแล้วก็ชื่อสกุลของหัวกริบแล้วก็ ฝักกริบก็จะมีชื่อก็อีกแบบหนึ่งนะครับกริบ
Titih yang baik tak kalah.